รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอรู้บ้างไหมสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็คุ้นเคย แต่พอเฉลยลงเอยว่ามันไม่มีแค่เรื่องเดียว หลายสิ่งหลายอย่าง สร้างสรรค์จากฝันเพียงหนึ่งเดียว Morning Story Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
สนับสนุนโดย Magic Farm Fresh
Morning Story.
พร้อมยังคะพี่ยุ้ย
พร้อมแล้วค่ะน้องเมย์มาเล
ไปเลย
ย
ตะเลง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 ปิ้วยิงยิงยิงปะปะปะปิ้ว
พอก่อนค่ะพี่แม็กทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Story เรื่องดีๆยามเช้า
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้า
ค่
ค่ะพบกับ
ครับ
ะ
พวกเราได้นะคะ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับพวกเราได้ผ่านทาง Facebook นะครับรวมไปถึง Instagram ของ Morning Story ครับรวมไปถึงผ่านทาง SMS ที่หมายเลข 4111220 ด้วยละครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแม็กของเล่นที่อย่างพวกเราเล่นกันอยู่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นว่าวที่ยุ้ยกับน้องเมย์เล่นหรือว่าจะเป็นม้าและปืนก้านกล้วยของแม็กนะคะล้วนแล้วแต่เป็นของเล่นที่มีมาตั้งแต่โบราณค่ะน้องๆหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นกันของเล่นเหล่านี้นะคะสามารถประดิษฐ์ได้เองแล้วก็ใช้วัสดุธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นกระดาษหรือว่าเป็นต้นกล้วยแบบนี้แหละค่ะ
ไม่ ถูกต้อง
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนเองก็มีของเล่นที่สุดแสนประทับใจอยากจะมาบอกเล่าให้คุณผู้ชมในช่วงเช้าวันนี้ด้วยในช่วง
เรื่องดีๆอยากเล่า
เรื่องดีๆ อยากเล่า
น่ารักไหม
น่ารักของน้องเมย์ก็น่ารักอ่ะ
ของเมย์ก็น่ารัก
หมีดำเอ้ยลิงดำ
ลิงดำ
คุณ <laughs> ผู้ชมครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมกำลังนึกถึงของเล่นของสะสมของคุณผู้ชมอยู่ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามแต่วันนี้ครับเราก็มีของเล่นของสะสมที่แต่ละคนต่างเก็บไว้มาเปิดเผยกับคุณผู้ชมได้เห็นกันด้วยของผมขออนุญาตเลยละกันเป็นของเล่นวัยเด็ก
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นมาตั้งแต่ตัวน้อยๆก็เก็บแบบนี้แหละครับแต่พอโตขึ้นมามีพัฒนาการของตัวเองและของเล่นก็กลายเป็นสะสมหุ่นยนต์โมเดลแบบนี้เป็นไงสุดย้อด
โอ เรียกได้ว่าสะสมตั้งแต่หนุ่มยันแก่เอ้ยตั้งแต่เด็กถึงหนุ่มเลยนะคะล้อเล่นค่ะมาถึงน้องลิงดำของเมย์ดีกว่าค่ะเจ้าลิงดำตัวนี้นะคะอยู่กับเมย์มาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเมย์เข้าอนุบาลแรกๆนะคะคุณลุงเป็นเพื่อนของแม่ค่ะมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์เอาตุ๊กตาตัวนี้มาจากเมืองอัมสเตอร์ดัมค่ะซึ่งเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของตุ๊กตาเมย์ก็เก็บตุ๊กตาตัวนี้มาจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะค่ะ
พี่ยังไม่แก่
โอ้โหมากันทางพี่ยุ้ยบ้างนะคะเจ้าเต่าตัวน้อยนี้มีชื่อว่ากวางตุ้งค่ะกวางตุ้งนี้คุณแม่พี่ซื้อให้ตอนที่ทำคะแนนนะคะได้ตามที่ตกลงกันไว้นั่นเองอายุอานามก็12ปีแล้วก็มีขาดบ้างมีรอยแหว่งๆบ้าง
ครับ มีกลิ่นบ้างอะไรอย่างงี้
ใช่นิดนึง สำหรับเจ้ากวางตุ้งนี้ไม่ได้แค่เป็นของเล่นเท่านั้นนะคะ ก็ยังเป็นเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนคุยเป็นหมอนหนุนแล้วก็ทำให้คิดถึงแม่ด้วยเวลาที่เราไม่ได้เจอกัน ไม่น่าเชื่อเลยนะจะว่าไปเนี่ยของเล่นของเราแต่ละชิ้นเนี่ยอยู่กับเรามาเป็น10 ปีแล้วนะ
ใช่แล้วแล้วก็ของเล่นแต่ละชิ้นเนี่ยก็แฝงไปด้วยจินตนาการต่างๆ มากมายเลยนะคุณผู้ชมครับเพราะจินตนาการหลายอย่างเนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้จากของเล่นของสะสมโมเดลต่างๆ ที่ผู้ผลิตครับต่างรังสรรค์ขึ้นมาคำพูดนี้ครับเป็นคำพูดของหัวหน้าครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่คิดว่าของเล่นเป็นสิ่งจำเป็นในการพัฒนานะครับความรู้หรือว่าพัฒนามุมมองต่างๆ ของลูกน้อยนั่นเองครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันด้วยในช่วงหน้ากับ Morning Story ตอนนี้พักกันสักครู่เดียวครับ
เด็กทุกคนล้วนเป็นศิลปินและมีจินตนาการ ปัญหาคือจะทำอย่างไร ให้ความเป็นศิลปินและจินตนาการคงอยู่เมื่อเขาโตขึ้น เรื่องดีๆ จากปาโกปิกัสโซ
แต่เคยมีคนแอบประเมินไว้นะครับ ของเล่นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 15 ล้าน ถ้าเราไปเก็บค่าตั๋ว 50 บาท 100 บาทเนี่ยเราก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะคืนทุนเมื่อไหร่
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
สร้างสุขล้นใจส่งต่อรอยยิ้มทั่วไทยกับมหกรรมความสุข Thailand Happiness พบคอนเสิร์ตจากทัพศิลปินยอดฮิต ทั้งป๊อป แดนซ์สากลลูกทุ่งช็อปของสุดเก๋ทำมือทั้งไทยและเทศ ชิมอาหารพื้นเมือง 5 ภาค สุดเซอร์ไพรส์ไปกับกล่องของขวัญศิลปินสุดกรี๊ดท่องอุโมงค์แห่งดวงดาว อลังการขบวนพาเหรดท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ 25-26 กรกฎาคมนี้บ่าย3ถึงเที่ยงคืนตั้งแต่หน้าสยามพารากอนจนถึงเซ็นทรัลเวิลด์ความสุขจะท่วมท้นคนไทย Thailand Happiness การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดให้
ผมเลือกไม่ได้ที่ต้องมาเติมน้ำยาแอร์ตอนคุณกินข้าว แก้แอร์เสียงดังตอนคุณจะนอน ผมเลือกไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เลือกแอร์ให้คุณตั้งแต่แรก
แล้วช่างเลือกอะไรอ่ะ
ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
โลตัสโลตัสน้องไก่เขียวมันสะใจ น้องไก่สิบึ้ม
อร่อยไม่เหมือนใคร โลตัสขนมน่องไก่ตราดอกบัวใหม่อร่อยสามรส
ไอโอดีอยู่ที่ไหนนะ นี่ไง มันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีน ต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
ผมเติมน้ำยาแอร์มาเป็นพันๆครั้ง ซ่อมน้ำหยดมาเป็นร้อยๆเครื่อง ผมพร้อมจะทำทุกที่ ยกเว้นที่เดียว บ้านผมเอง ล้างอย่างเดียว ไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
Morning Story.
สนับสนุนโดย เกลือปรุงทิพย์
Morning Story.
เรื่องดีๆ อยากคุย
กลับมาอยู่กับ Morning Story ครับคุณผู้ชมครับในช่วงของเรื่องดีๆ อยากคุยนะครับในวันนี้ครับมีเรื่องราวของของเล่นนั่นเองครับคุณผู้ชมที่สามารถเปิดจินตนาการให้กับลูกๆได้ สามารถสร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะสร้างจินตนาการต่างๆครับกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ ครอบครัวโพอยู่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีขออนุญาตแนะนำตัวกันก่อนนะครับคุณพ่อสมพรครับ
ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
คุณพ่อสมพรนะครับ
ะ
แล้วก็คุณแม่โอสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ แล้วก็น้องอีกสองคน
และ สุดหล่อข้างๆเมย์คนนี้
ครับผม
น้องขนุนนั่นเองค่ะ
ใช่น้องขนุนแล้วก็สุดหล่อข้างๆผมครับน้องมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ
ถามคุณพ่อก่อนเลยครับว่าของเล่นครับคุณพ่อในนิยามของครอบครัวโพอยู่คืออะไรครับ
ครับ ในนิยามของครอบครัวเรานะครับของเล่นภาษาอังกฤษเรียกว่าทอยนะครับแต่ความหมายของเราเนี่ยก็คือ
ครับ
ความสุขอันความหมายที่หนึ่งนะครับอัน
ครับ
ค่ะ
ที่สองคือเรื่องของจินตนาการนะครับ บ้านเราผมมองว่าแบบนี้นะครับนอกจากจะมีองค์ประกอบมีภรรยานะครับมีลูกนะครับมีห้องน้ำมีห้องครัวสิ่งสำคัญก็คือเราถือว่าของเล่นเนี่ยเป็นองค์ประกอบหนึ่งของตัวบ้าน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าของเล่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงสมาชิกในครอบครัวเข้าด้วยกัน
อืม
นั่นก็หมายความว่าคนในครอบครัวทุกคนเนี่ยก็มีความรักแล้วก็ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันใช่ไหมคะงั้นแม่ถามคุณแม่ก่อนดีกว่าค่ะว่าของเล่นแต่ละชิ้นเนี่ยที่คุณแม่ชอบก็ต้องมีความหมายใช่ไหมคะแล้วคุณแม่ชื่นชอบของเล่นอะไรคะ
ชอบตุ๊กตา ตัวข้างหน้าเนี้ยค่ะ
ตุ๊กตา
ข้างหน้า
อ๋อวันนี้พามาด้วย
อ๋อชอบตุ๊กตา
โอ้มีความหมายไงคะคุณแม่
นะฮะ
มันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่เคยฉายแล้วเคยดู
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ เขาค้นหาความรักที่แท้จริงตัวเจ้าสาวอะค่ะ
ครับผม
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก
ซึ่งตายไปแล้ว ถึงตายไปแล้วก็ยังค้นหาอยู่
อ๋อ ยังจำกันได้เลยเกี่ยว
แล้วผู้หญิงสวยๆแบบเราเนี่ยก็ต้องชอบตุ๊กตาบาร์บี้ตุ๊กตาบลายคุณแม่มีไหมคะ
มีค่ะ
โอ้มีกี่ตัวคะขอกระซิบถามนิดนึง
โอ้ อย่าถามว่าเป็นตัว ต้องถามว่ามีกี่คันรถ
มีกี่คันรถโอ้โห
โอ้โห มีกี่คันรถ
จริงเหรอคะคุณพ่อเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วคุณพ่อล่ะครับคุณพ่อชอบรักในของเล่นชิ้นไหนเป็นพิเศษป่ะครับ
ของเล่นชิ้นแรกๆที่คุณพ่อชอบในส่วนใหญ่จะเป็นงานทางด้าน engineer นะครับพวกรถยนต์นะครับ
อืม รถเหล็กใช่ไหมครับคุณพ่อ
รถเหล็กนะครับหรือพวก
อ่า
ที่มันมีเสียงดังอิเล็กทรอนิกส์อะไรลักษณะอย่างเงี้ยคุณพ่อจะชอบเพราะ
ค่ะ
อ๋อ
ชอบศึกษาโครงสร้างกลไกของเขา
นะฮะแล้วอย่างน้องขนุนล่ะ
น้องขนุน
ของผมจะเป็นในส่วนของโมเดลที่มีความปราณีตในการทำใช่
หนังสติ๊ก
อืม
ในเรื่องของความสวยงามแล้วก็มีฝีมือใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่
อ่ะ
แล้วสุดหล่อล่ะคะ
น้องมะพร้าว
ของผมจะเป็นพวกกันดั้มครับ
กันดั้มของเล่นแบบสุดโปรดของเด็กๆอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆครอบครัวครับมักจะคิดว่าถ้าเกิดว่าการสะสมมันเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราต้องมีปัจจัยในการที่เราต้องไปซื้อเขา
อาจจะเป็นครอบครัวที่มีฐานะหรือเปล่า
ใช่อะไรแบบนี้คุณพ่อคิดว่าในประเด็นตรงนั้นนะครับเราควรจะมองยังไงหรือว่าเราควรจะตอบยังไงดีครับ
ครับคือของเล่นเนี่ยถ้าเราจะมองว่าฟุ่มเฟือยหรือราคาถูกหรือราคาแพง
อืม ครับ
นะครับของอะไรก็แล้วแต่ที่ถ้าเราซื้อมา100 บาทเราให้มันผลลัพธ์200เราก็ถือว่าถูกนะครับซื้อมา100,000แต่ไม่ให้ผลลัพธ์เลยเราก็ถือว่าแพงเพราะฉะนั้น ความหมายของเล่นแพงหรือถูกใช่ไหมครับ ก็ต้องย้อนกลับไปถาม ท่านผู้ชมนะครับว่า ถ้าเราซื้อรถเบนซ์1คัน ราคา5 ล้าน
ค่ะ
อืม
นะครับผู้ครอบครองคือหัวหน้าครอบครัว
ครับ
นะครับแล้วก็ขับสนุกดี
หัวหน้าครอบครัวแล้วจับไปที่คุณแม่นะ
<laughs> นะครับเพราะนั้นแต่ถ้าเกิดเราแปลงมาเป็นของเล่นเนี่ยนะครับอันนี้คิดเล่นๆนะครับ
ครับครับ
ชิ้นละพันเนี่ยเราก็คิดว่าเราได้กี่ชิ้นละครับ
โอ้โหเยอะเลย 50,000 ชิ้น
เป็น 50,000 ชิ้นสมมตินะครับ50,000 ชิ้น
ครับ
ชิ้นหนึ่งเนี่ยเราสร้างความสุขให้เราลูกเราได้สัก3 ชั่วโมงอะ
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นถ้าเรามี50,000 ชิ้นเนี่ยผมว่าเรามีความสุขกัน
ค่ะ
หลายปีนะครับเป็น10 ปีนะครับ
อืม ใช่ครับคุณพ่อ
เพราะนั้นสิ่งนี้มันถูกหรือมันแพงเนี่ยนะครับเราประเมินไม่ได้
ครับ
นะครับนอกจากเรื่องของความสุขแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับเรื่องของ จินตนาการก็สำคัญ
ครับ
นะครับของเล่นยุคใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคต
ค่ะ
นะครับแล้วสิ่งที่เขาออกแบบมาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่คนธรรมดาทำมานะครับ
ครับ
มันเป็นคนผมเรียกว่าคนพันธุ์พิเศษน่ะสุดยอดของดีไซเนอร์สุดยอดของนักสร้างจินตนาการ
อืม
สุดยอดของนักมองอนาคต
ครับ
ที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเราเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาให้ ลูกเราเล่นแล้วมีความสุขแล้วมีจินตนาการเนี่ยผมถือว่า มันเป็นการสร้างอนาคตให้กับ
ครับ
เด็กด้วย
คุณพ่อคะคุณพ่อคิดว่าได้อะไรจากการที่เราเนี่ยปลูกฝังให้ลูกๆสะสมของเล่นคะ
ในส่วนของผมเนี่ยนะครับคือผมคิดว่าครอบครัวเราได้จากของเล่นเยอะมากแล้วได้กับเด็กๆเยอะผมปลูกฝังลูกเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องของ
ค่ะ
IQ แล้วก็มาด้วย EQ
ครับ
ค่ะ
นะครับผมกำลังจะสร้างเด็กพวกนี้นะครับให้มี DQ
ครับผม DQ
DQ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ
นะครับ
DQ คืออะไรคะคุณพ่อ
IQ คือความฉลาด
ความฉลาดใช่ค่ะ
ครับผม
ทั่วไปนะแล้วก็มาเรื่องของ
ครับ
EQ
EQ ครับ
ควบคุมอารมณ์
ค่ะ
ครับ
DQ เป็น นิยามใหม่นะครับความฉลาดในการค้นพบ
ค่ะ
อืม
discovery
ครับผมอ๋อ
นะครับ ค้นพบแนวในทางแก้ปัญหาเพราะว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยนะครับเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องไปเจออะไรนะครับงานข้างหน้าจะทำอะไรนะครับ สิ่งที่ โลกการทำงานยุคใหม่ต้องการเนี่ยต้องการคนที่มี DQ สูงนะครับนอกจากค้นพบทางแก้ปัญหาแล้วค้นพบการประดิษฐ์สิ่งของนะฮะค้นพบวิธีการทำงานใหม่ๆนะฮะอันนี้เราเรียกว่า DQ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราสอนในห้องเรียนไม่ได้
ค่ะ
นอกจากจะให้เกิดขึ้นเองกับการที่เขาเล่นกับของเล่นต่างๆลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ
ตอนแรกที่เราคุยค่ะว่าคุณแม่เนี่ยมีบาร์บี้เป็นคันๆรถเลย
ครับ
มีหลายชิ้นขนาดนี้จะเก็บไว้ที่ไหนคะคุณพ่อ
เมื่อก่อนคุณแม่ก็จะซ่อน
ซ่อน
ซ่อนคุณพ่อ
<laughs> กลัวรู้ว่ามีเยอะใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ยุคแรกๆเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่ยุคใหม่ตอนนี้พอเราจะเปิดพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะเริ่มออกจากกุแล้วครับหลายโล
ค่ะ ในพิพิธภัณฑ์นี้คือเป็นพิพิธภัณฑ์ของครอบครัวที่เปิดให้กับคนทั่วไปได้เข้ามาชมใช่ไหมคะชื่อพิพิธภัณฑ์อะไรคะ
ชื่อพิพิธภัณฑ์ตูนี่มิวเซียมนะครับ
ค่ะ
แต่ละโซนของ Tooney Museum นี่มีอะไรบ้างครับ
ไฮไลท์หลักๆก็จะเป็นโซนที่ออกแนวน่ารักน่ารักที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นทั่วไปอย่างเช่น
โซนของขนุนเองเลย
Toy Story อะไรอย่างนี้
ค่ะ
หรือแบบจะเป็นโซนคล้ายๆดิสนีย์แล้วก็จะมีบายมีบาร์บี้อะครับคือนี่จะเป็นโซนแรก
ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะ
โซนที่สองก็คือโซนเด็กผู้ชายก็คือจะเป็นของน้องชายผมจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นโซนกันดั้ม
อืม
แล้วก็หุ่นเหล็กในสมัยก่อนๆ
ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็ในโซนของผมเนี่ยจะเป็นงานเหมือนจริงอย่างที่พูดไปแล้ว
คุณพ่อคะอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเนี่ยจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ของเล่นขึ้นมาคะ
เราทราบอยู่แล้วว่าของเล่นต่างๆเหล่านี้นะครับมันมีจินตนาการและมีความสุขจริงๆนะครับแต่สิ่งที่เป็นตัวแรงบันดาลใจของเราเนี่ยนะครับก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเราตั้งโชว์อยู่ในบ้านเนี่ยนะครับก็จะมีพวกเพื่อนๆลูกมาเล่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าส่วนใหญ่เด็กพวกนี้ไม่ยอมกลับบ้านเด็กจะมีแต่เสียงหัวเราะนะครับแล้วมีเด็กอยู่คนหนึ่งนะครับก็ไปเกาะที่ตู้ที่เรา
ค่ะ
อืม
โชว์นะครับแล้วเขาก็อยู่แบบนั้นนะนิ่งแบบเหมือนเด็กมีความสุขแล้วก็ค้างอะครับอ้าค้าง
ค่ะ
<laughs> แล้วเขาก็เหมือนเขายิ้มอยู่ตลอดเวลายิ้มกับตู้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับเขาสื่อสารกับเพื่อนเขาได้อะ
อ๋อค่ะ
เขาอยู่อย่างนั้นนะเป็น15 นาทีเราก็แอบมองแล้วเราก็เลยเกิดข้อสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีประโยชน์จริงๆแล้วมันสร้างความสุขให้กับเขาจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเราเอาสิ่งของต่างๆเหล่านี้มาเก็บไว้ที่บ้านเรา อย่างเดียวทั้งที่ถ้าเกิดเราให้เขามาดูของเราก็ไม่ได้สึกหรออะไรใช่ไหมครับแต่ว่ามันสร้างประโยชน์ได้เยอะเราก็เลยคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้องสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับเอาของเหล่านี้ไปโชว์เพราะว่าลูกเราก็โตแล้วของเล่นบางอย่างเนี่ยลูกเราก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะนั้นจะมีเด็กรุ่นใหม่มาดูเนี่ยเราก็ได้ประโยชน์เราก็ได้ความสุขนะครับ
ค่ะ
อืม
คุณพ่อคะแล้วทางครอบครัวโพอยู่ค่ะคาดหวังอะไรกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้คะ
ที่เราคาดหวังมากที่สุดคือเรื่องของความสุขอย่างที่เราบอกนะครับว่าความสุขเนี่ยบางทีเงินมันซื้อไม่ได้
อืม
นะครับเพราะนั้นเราก็คาดหวังว่าคนที่มาดูเนี่ยก็มีความสุข ในส่วนของเราเนี่ยนะครับที่สะสมมา 20 ปีนะครับเราไม่เคยคิดมูลค่าแต่เคยมีคนแอบประเมินไว้นะครับของเล่นเนี่ยไม่ต่ำกว่า15 ล้านนะครับรวมกับตัวอาคารแล้วเนี่ยรวมประมาณ 30 ถึง 40 ล้านเนี่ยนะครับถ้าเราไปเก็บค่าตั๋ว50 บาท100 บาทเนี่ยเราก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะคืนทุนเมื่อไหร่เพราะนั้นเหตุผลเชิงธุรกิจนี่เราไม่ได้คิดเลยเพราะคิดแล้วไม่มีความสุขนะครับแต่เราคิดว่าทำอย่างไรให้ตัวเราเองมีความสุขพอเราไม่รู้ราคาปุ๊บเนี่ยแล้วคนมาดู
ค่ะ
เราก็มีความสุขแค่นี้เราก็พอแล้วครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่คุณพ่อได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมีมูลค่าแต่มูลค่าต่างๆมันก็มีตั้งแต่เริ่มต้นหลักสิบจนไปถึงหลักหมื่นหลักแสนใช่ไหมครับคุณพ่อจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะทดแทนหรือว่าเพิ่มเติมในสิ่งที่ครอบครัวอาจจะเป็นการจูนกันระหว่างคุณลูกกับคุณพ่อและคุณแม่กับคุณพ่อหรืออย่างนี้ได้เช่นเดียวกันซึ่งหลายๆครอบครัวครับผมก็เชื่อว่าน่าจะได้แนวคิดในการทำให้ครอบครัวนะครับแบบว่าเป็นการเติมเต็มได้หรือว่าในการเรียนต่างๆนะครับเอาว่าคุณผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวโพอยู่ไม่ได้มามือเปล่าแน่นอน Tooney Museum ได้มีของมาแจกด้วยนะครับเป็นบัตร VIP 5 ใบด้วยกันใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับคือเราอยากให้คน พาครอบครัวมาชมนะครับมาดูของเล่นระดับโลกที่เด็กๆทั่วโลกเด็กฝรั่งเขาเล่นกันมาดูว่าสุดยอดของงานดีไซน์สุดยอดของของเล่นเป็นอย่างไร
ครับคุณพ่อ
ยิ่งคนเยอะนะครับของเล่นสมมุติว่าของเล่นชิ้นนี้ราคา 100,000 บาทแต่ท่านมาดูกันสักแสนคนเนี่ยนะครับก็เหลือเป็นราคาถูกแค่ชิ้นละบาทเอง
นะครับ
จะมีความสุขที่สุด
ใช่คุณผู้ชมครับเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับส่ง SMS มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับที่หมายเลข 4111220 นะครับบอกมาว่ากิจกรรมในครอบครัวมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ผ่านการคัดเลือกของทีมงานของเราแล้วก็จะนำบัตร VIP ไปส่งให้ถึงที่เลยนะครับผมยังไงวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณครับสำหรับครอบครัวโพอยู่เป็นอย่างสูงเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดี
เรียกได้ว่าการใช้เวลาว่างกับครอบครัวนะคะถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะเพราะว่าคนในครอบครัวนะคะสามารถทำกิจกรรมร่วมกันและที่สำคัญนะคะกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยต้องเป็นกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์ค่ะและในช่วงหน้านะคะตามเมย์ไปเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะเพราะว่าเป็นสถานที่แห่งความสุขทำให้ลูกๆของคุณนะคะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆจะเป็นยังไงนั้นพักสักครู่หนึ่งค่ะ
ขนโคอาล่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะโดนน้ำได้คือมันจะซับน้ำพอซับน้ำแล้วตัวมันจะหนักแห้งกังไปเลยแล้วกว่าที่ขนจะแห้งเนี่ยใช้เวลาหลายเดือน
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
ผมเติมน้ำยาแอร์มาเป็นพันๆครั้งซ่อมน้ำหยดมาเป็นร้อยๆเครื่องผมพร้อมจะทำทุกที่ยกเว้นที่เดียว บ้านผมเอง ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
ไอเอ๋ยดีอยู่ที่ไหนนะนี่ไงมันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
เราโดนัทเอาไส้กรอกไก่ย่างไปเติมน้ำมันให้เต็มถัง
นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยสิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว PTT Live Station
เราเอาโดนัท
เอาไส้กรอก
ไก่ย่างไปเติมน้ำมันให้เต็มถังน้ำแข็งน้ำแข็ง
นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยสิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว PTT Live Station
Morning Story
สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ
Morning Story
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Morning Story นะคะ ในช่วงนี้กับในช่วง108 เรื่องเด็ด
107 เรื่องดี
อย่างที่น้องเมย์บอกไว้นะคะ ว่าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมสวนสัตว์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วละค่ะ ช่วงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เรื่องราวผ่านความทรงจำในเรื่องของของเล่นต่างๆนะคะ ตอนนี้ค่ะเราจะไปเรียนรู้เรื่องราวจากสิ่งมีชีวิตค่ะ จากสัตว์น้อยใหญ่นะคะ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันค่ะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เห็นหน้าเมย์แบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าอยู่ในช่วง Hello Animal ค่ะ และตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่เดิมค่ะ วันนี้เมย์จะพาคุณผู้ชมไปใกล้ชิดกับสัตว์ชนิดหนึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นสัตว์ชนิดไหน แต่ขออุบไว้ก่อนนะคะ ถ้าอยากรู้ตามเมย์มาเลยค่ะ จุดนี้นะคะเขาเรียกว่า Wildlife Wonderland หรือมหัศจรรย์สัตว์โลกนั่นเอง ซึ่งรวบรวมสัตว์จากทวีปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่างห้าสีจากทวีปเอเชีย live lemur จากหมู่เกาะมาดากัสการ์ แรคคูนจากทวีปอเมริกา ตัวกินมดยักษ์ ลิงกระรอกจากทวีปอเมริกาใต้ โคอาลาจากทวีปออสเตรเลีย และฮิปโปแคทจากทวีปแอฟริกาค่ะ แต่ที่เมย์จะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะ นั่นก็คือโคอาลาจากทวีปออสเตรเลียนั่นเอง แต่ว่าโคอาลาอยู่ที่ไหนนั้น เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่คิปเปอร์
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่ป๊อปครับครับ
พี่ป๊อปคะมีแต่คนเรียกหมีโคอาล่า แล้วหมีโคอาล่าเนี่ยต่างจากหมีสายพันธุ์อื่นยังไงคะ
อ๋อที่จริงแล้วส่วนใหญ่คนเขาจะเข้าใจผิดนะครับ เพราะว่าที่จริงโคอาล่าเนี่ยเขาไม่ใช่สัตว์ตระกูลหมี แต่ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยอาจจะคล้ายๆหมีนั่นเองนะครับ
อืม อ๋อ
แต่ว่าเขาเป็นสัตว์ในตระกูลของพวกจิงโจ้สัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องนะครับเพราะโคอาล่าส่วนใหญ่จะเลี้ยงลูกในหน้าท้องของเขานั่นเองเมื่อเวลาลูกเขาเกิดใหม่
พี่ป๊อปคะโคอาล่าเนี่ยกินอะไรเป็นอาหารคะ แล้วมีวิธีการดูแลเขายังไงคะ
เราจะมียูคาลิปตัดสดใหม่ทุกวันนะครับ เพื่อที่จะมาให้เขากินได้กลิ่นใหม่ๆนะครับ
อืม
แล้วก็มีการ มีติดตั้งพัดลมให้อากาศเขาเนี่ยได้ถ่ายเทนะครับ ให้เขาเนี่ยได้มีความ เย็นในบางทีเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนนะฮะเพราะจริงๆเขาชอบอากาศเย็นๆแต่ว่าไม่ได้เย็นมากนะครับคือเย็นพอประมาณ
อ๋อค่ะ แล้วในเรื่องของอาหารเสริมเรามีให้อาหารเสริมอะไรกับเขาบ้างคะ
ส่วนใหญ่อาหารเสริมของโคอาล่าเนี่ยทุกท่านอาจจะแปลกใจนะครับโคอาล่าเนี่ยสามารถที่จะกินดิน
กินดิน
ใช่กินดินครั้บเพราะว่าเขาจะกินดินพวกดินร่วนนะครับดินเพื่อที่จะเอาไปย่อยสารอาหารพวกหรือว่าพวกที่กากอาหารที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้ของเขานั่นเองนะครับบางท่านนี่จะตกใจนะครับ
โอ พี่ป๊อปคะแล้วอย่างเสือเนี่ยเขามีวิธีการดูแลโดยการตัดเล็บขูดหินปูนและอย่างเจ้าโคอาล่าคะมีวิธีการดูแลยังไงบ้าง
ก็มีเหมือนกันนะครับก็จะไม่ใช้วิธีการตัดเราใช้วิธีการตะไบนั่นเองนะครับเพราะเดี๋ยวตัดเนี่ยอาจจะเข้าไปในเนื้อของเขานั่นเองนะครับถ้าขนเนี่ยเราจะส่วนใหญ่มันจะมีมูลของเขาจะไปติดตามขนเราก็ต้องมีวิธีการคือกรรไกรตัดที่เป็นถังกระตั้งออกนะครับเพราะว่าขนโคอาล่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะโดนน้ำได้คือมันจะซับน้ำพอซับน้ำแล้วตัวมันจะหนักแห้งกังไปเลยแล้วกว่าที่ขนจะแห้งเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็ได้ความรู้ที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับเจ้าโคอาล่านะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ป๊อปมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เอาล่ะค่ะ ถ้าว่างๆนะคะ อย่าลืมจูงลูกจูงหลานไปเที่ยวเปิดประสบการณ์กันที่สวนสัตว์นะคะ เพราะเมย์เชื่อว่าการที่เราเนี่ยได้พาลูกๆ หรือว่าเด็กๆนะคะ ไปสัมผัสกับธรรมชาติ แล้วก็สัตว์นานาชนิดเนี่ยจะทำให้เขามีพัฒนาการและก็อารมณ์ที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยครับปตทเมจิกฟาร์มเฟรชเกลือปรุงทิพย์และเครื่องปรับอากาศอิมิเนน
สุดสัปดาห์นี้พักผ่อนกันให้เต็มที่นะคะ กลับมาในวันจันทร์กับ Morning Story ค่ะ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับโรคภัยที่มาพร้อมกับสายฝน โดยเฉพาะโรคภัยที่น้องๆ หนูๆ เด็กๆ ควรจะเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ กลับมาเจอกันได้แบบนี้เวลา 9 โมงเช้าเช่นเคยในรายการ
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้าครับ
วันนี้เรา3คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ